ทุกคนกำลังสงสัยใช่ไหมว่าข่าวลือเรื่อง อเมริกาจะให้ F-35 จำนวน 10 ลำแก่ไทย มันจริงหรือแค่กระแสในโซเชียลวันนี้ผมจะพาไล่เรียงความจริงทั้งหมดแบบทีละสเต็ป ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความฝันไปจนถึงข้อเท็จจริงล่าสุดว่าไทยกำลังจะได้เครื่องบินอะไร และทำไมเรื่อง 10 ลำ ถึงกลายเป็นไวรัลทั้งที่เนื้อแท้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อน F-35 คือเครื่องบินขับไล่ลำยุคที่ 5 ที่หลายประเทศอยากได้แต่เงื่อนไขการส่งออกของสหรัฐเข้มมาก ทั้งระบบฝึกบุคลากรโครงสร้างพื้นฐานและการปกป้องเทคโนโลยีลับสุดยอด ประเทศที่จะซื้อได้มักเป็นพันธมิตรแนบแน่นที่ผ่านเกณฑ์ด้านเทคนิคและความมั่นคงเข้มงวด เมื่อไทยแสดงความสนใจเสียงฮือฮาในบ้านเราก็เกิดขึ้นทันที และตรงนี้เองที่เป็นเชื้อไฟให้ข่าวลือต่างๆ โดยเฉพาะตัวเลข 10 ลำ ถูกโยนเข้ามาในวงสนทนาแบบไร้ที่มา แต่ความจริงในชั้นทางการกลับไม่เป็นอย่างนั้น ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมาไทยเริ่มศึกษาแนวทางจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่เพื่อทดแทนฝูงเก่า หลายฝ่ายมอง F-35 เป็นตัวเลือกท็อปแต่ในปี 2023 ทางการสหรัฐแจ้งชัดว่าไทยยังไม่ผ่านเกณฑ์ด้านการฝึกและเทคนิคที่จำเป็นต่อการปฏิบัติการ F-35 ทำให้คำขอซื้อไม่ผ่านด่านแรกๆในกระบวนการส่งออกอาวุธของสหรัฐ ซึ่งเป็นเหตุผลเชิงเทคนิคมากกว่าการเมือง และเสนอให้ไทยพิจารณาตัวเลือกอื่นอย่าง F-16 รุ่นใหม่หรือ F-15EX ไปพลางก่อนในระหว่างยกระดับระบบสนับสนุนหลังบ้านให้พร้อมยิ่งขึ้นด้วย หลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นต่อ ไทยไม่ได้หยุดแผนปรับฝูงบินแต่หันมาเทียบทางเลือกหลายแบบทั้งเครื่องสหรัฐและยุโรปผลคือกองทัพอากาศเริ่มชี้ชัดว่าตัวเลือกที่เหมาะกับงบประมาณ โครงสร้างพื้นฐานที่มีและความต่อเนื่องในการซ่อมบำรุงของไทยเอง คือกริเพนรุ่นใหม่จากสวีเดน ซึ่งเข้าคู่กับประสบการณ์ที่เรามีอยู่แล้วจากฝูงกริเพนซีดีในภาคใต้การตัดสินใจนี้ไม่ได้เกิดจากอารมณ์ แต่เกิดจากการประเมินด้านยุทธศาสตร์ ต้นทุนตลอดอายุใช้งานและความเร็วในการนำกำลังขึ้นพร้อมรบ เมื่อเข้าสู่ปี 2024 ถึง 2025 แผนก็เดินหน้าอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น สื่อกระแสหลักรายงานตรงกันว่ากองทัพอากาศไทยตั้งเป้าจัดหากริเพน E F เป็นระยะรวมทั้งหมด 12 ลำ โดยระยะแรก 4 ลำอยู่ในกรอบงบประมาณประมาณ 19 ถึง 19.5 พันล้านบาท และในเดือนสิงหาคม 2025 คณะรัฐมนตรีอนุมัติกรอบจัดซื้อดังกล่าวอย่างเป็นทางการ ซึ่งสะท้อนว่าทิศทางของไทยชัดเจนแล้วว่าไปกับกริเพนไม่ใช่ F-35 ในระยะสั้น ทีนี้กลับมาที่คำถามใหญ่ แล้วเรื่องสหรัฐจะให้ F-35 ฟรี 10 ลำมาจากไหน ประเด็นแบบนี้มักเกิดจากการปะปนของข่าวจริงบางส่วนกับการตีความที่เกินจริง มีทั้งโพสต์ในโซเชียลที่ใช้ภาษาชวนเชื่อ คลิปลือที่อ้าง วงใน แต่ไม่ระบุแหล่งข่าว และการหยิบยกข่าวต่างประเทศมาแปลแบบขาดบริบท เช่นข่าวที่บอกว่าสหรัฐพร้อมสนับสนุนไทยด้านความมั่นคง ก็ถูกตีความกลายเป็น พร้อมมอบเครื่องบินล่องหนทันที ทั้งที่ในความเป็นจริงการโอนหรือให้ F-35 นั้นแทบเป็นไปไม่ได้ด้วยข้อจำกัดด้านความลับเทคโนโลยีและเงื่อนไขการควบคุมการใช้ที่เข้มงวดมาก สหรัฐเองยังคุมเข้มแม้แต่กับพันธมิตรใกล้ชิด ทุกรายต้องผ่านขั้นตอนอนุมัติยาวเป็นปีๆ และต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมากก่อนจึงจะก้าวสู่การรับมอบได้ ดังนั้นเมื่อย้อนเทียบกับข้อเท็จจริงในปี 2023 ที่ไทยยังไม่ผ่านเงื่อนไขการฝึกและเทคนิค ข่าวลือเรื่องให้ 10 ลำ จึงยิ่งสวนทางความจริงเข้าไปใหญ่ อีกคำถามหนึ่งที่คนชอบถามคือ ถ้าไม่ใช่ F-35 แล้วศักยภาพของไทยจะสู้เพื่อนได้ไหม คำตอบคือการยกระดับศักยภาพอากาศยานไม่ใช่แค่ชื่อรุ่น แต่คือระบบนิเวศทั้งหมดตั้งแต่เรดาร์ระบบอาวุธเครือข่ายบัญชาการไปจนถึงซ่อมบำรุงและการฝึกนักบินที่บินได้ดีนั่นเพราะมีชั่วโมงบินต่อเนื่อง เครื่องที่พร้อมรบนั่นเพราะสายส่งชิ้นส่วนพร้อม และเรดาร์ที่เห็นไกลนั่นเพราะมีการบูรณาการกับระบบเตือนภัยทางอากาศทั้งประเทศ การเลือก Gripen E/F ในตอนนี้จึงเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องบนสิ่งที่ไทยมีอยู่แล้ว ช่วยลดช่วงเวลาหยุดรอและเร่งให้กำลังรบกลับเข้าสู่ระดับที่ต้องการได้เร็วกว่า ขณะเดียวกันไทยก็ยังเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐในภูมิภาค ความร่วมมือทางทหารยังดำเนินต่อในมิติต่างๆ ทั้งการฝึกร่วมและการปรับปรุงสมรรถนะที่สหรัฐเสนอไว้ เช่น F-16 รุ่นใหม่หรือระบบอาวุธอื่นๆ แปลว่า ไม่ใช่ F-35 ตอนนี้ ไม่ได้เท่ากับ ประตูปิดตาย แต่คือการจัดลำดับความพร้อมตามข้อเท็จจริงในพื้นที่ แล้วถ้าวันหนึ่งไทยอยากกลับไปลุ้น F-35 อีกครั้งต้องทำอะไรบ้าง คำตอบสั้นๆคือ ต้องยกระดับโครงสร้างพื้นฐานการฝึกบุคลากรและมาตรฐานความปลอดภัยทางเทคนิคให้ผ่านตามที่สหรัฐกำหนดก่อน ซึ่งรวมถึงศูนย์ซ่อมบำรุงเฉพาะด้าน ความปลอดภัยไซเบอร์ การคุ้มครองข้อมูลและระบบสนับสนุนการบินที่เข้ากันได้กับเครือข่ายของ F-35 ทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลางบประมาณและการวางแผนระยะยาวหากทำได้ครบโอกาสในอนาคตก็เปิดกว้างขึ้นแต่ในห้วงยามนี้การเดินหน้ากับ Gripen E/F คือทางเลือกที่ให้ผลลัพธ์เร็วและคุ้มค่าในบริบทของไทยมากกว่า สรุปให้ชัดแบบไม่คลุมเครือข่าวลือ สหรัฐให้ F-35 จำนวน 10 ลำแก่ไทย ไม่สอดคล้องกับพัฒนาการจริงเลย สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือไทยเคยแสดงความสนใจ F-35 แต่ในปี 2023 สหรัฐแจ้งว่าไทยยังไม่ผ่านเงื่อนไขการฝึกและเทคนิค จากนั้นไทยเปลี่ยนเข็มมุ่งสู่ Gripen E/F และในปี 2025 ก็ได้รับอนุมัติกรอบจัดซื้อระยะแรก 4 ลำอย่างเป็นทางการพร้อมแผนรวม 12 ลำในระยะยาวนี่คือเส้นทางที่เป็นรูปธรรมและกำลังเดินหน้าอยู่ ขณะที่ประตูสู่ F-35 ในอนาคตยังขึ้นกับความพร้อมเชิงโครงสร้างและยุทธศาสตร์ของไทยเอง ไม่ใช่ข่าว ให้ฟรี แบบที่แชร์กันในโลกออนไลน์ดังนั้นเมื่อเห็นพาดหัวแรงๆให้ตั้งหลักด้วยคำถามง่ายๆว่าแหล่งข่าวคืออะไรมีเอกสารทางการหรือคำยืนยันจากสองฝ่ายหรือไม่ และสอดคล้องกับทิศทางการจัดหาที่ประกาศไว้หรือเปล่า หากคำตอบคือ ไม่มี ก็มีโอกาสสูงมากกว่าเป็นเพียงกระแสที่ถูกแต่งเติมจนเกินจริง เท่านี้ทุกคนก็แยกแยะข่าวลือออกจากข้อเท็จจริงได้แล้ว และเข้าใจว่าทำไมคำว่า 10 ลำ จึงเป็นเพียงมายาคติมากกว่าจะเป็นดีลจริงในโลกแห่งความเป็นจริงของความมั่นคงและเทคโนโลยีการบินยุคที่ 5 ของสหรัฐอเมริกา